ทุกคนตอนนี้เราอยู่สีลม และตอนนี้เราจะไปชิดลม แล้วก็จะ มานั่งรถเมล์กัน เพราะว่ารถไฟฟ้ามันจะ ต้องแบบไปลงที่สยามเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือ <laughs> ไม่รู้ยังไม่รู้สายรถเมล์เลย
74ไง
74สรุป ไปเขาไม่ไป
มันต้องหา
อันนี้คือโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย เนี่ยอยู่ด้านนี้อู้ตรงนี้ดีเนาะ เขาเอาสายไฟลงหมดแล้ว จริงๆอ่ะถ้าเราไปอ่ะมันต้องไปลงราชดำริป่ะ เพราะว่ามันถ้า สถานีต่อไปกับ
จริงๆเราก็เดินไปได้เคยเดิน
เดินก็2 กิโลเอง <laughs> ชิวๆ2 กิโลเมตร
วิ่งทำไม
ก็คือเราเดินไปนี้ก็จะถึงแล้วเนี่ยไปป้ายรถเมล์เนี่ย นู่น แต่นู้นเป็นสวนลุม สวนลุมแบบงานกาชาด วันสุดท้ายแล้ว
ก็เดินไปถ่ายก็ได้เดินไปเรื่อยๆเดิน หาบรรยากาศ ถ้าไหว
2 กิโล เท่านั้นเอง ต้องไปเดินถนนหลังสวนไง หลังสวนก็เอาลงแล้ว เดี๋ยวมาเดินกลางวันดีกว่าหลังสวนเนาะ มาเดินเล่นๆ หลังสวน ถนนหลังสวนเนี่ยก็จะอยู่ข้างๆกับเซ็นทรัลชิดลม เขาเพิ่งเอาสายไฟลงไม่นาน อันนี้คือสายไฟลงแล้วสวยเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้โรงพยาบาล เนี่ยอยู่ตรงข้ามกับสวนลุมเลย คือบรรยากาศดีมากเลยทุกคนอากาศเย็น ตอนนี้อากาศเย็นสบาย เพราะว่าเป็นหน้าหนาว หน้าหนาวที่ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ หน้าหนาวจนจะสิ้นปีอยู่แล้วอะ <laughs> ธันวาคมจนจะสิ้นปีแล้วเนี่ยยังเพิ่งจะมีอากาศเย็นๆมาหน่อยนึงเนี่ย โอ้ แหม อันนี้เขาบอกว่าอะไร
เป็นภาษาไทยไง
ราชดำริ โอ้ยมันเป็นแบบ มันเห็นเงาตัวเอง มันเห็นเงาอ่ะทุกคน เอามุมนี้ <laughs> ยังไงมันก็เห็นเงา ถ่ายมุมมั่วไป อ๋อเขามีแบบว่าอันนี้เฮ้ยนี่อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร อ๋อนี่ไงอันนี้เอาอันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่า นี่ป้าบปะ นี่แล้วถึงไปรถเมล์แล้วมีรถสาย74มาแล้วแต่ว่ารถแน่นนะเราก็เลยจะเดินไปประมาณ2 กิโล นี่มีอ๋อนี่ไงไม่มีป้ายรถเมล์บอกอยู่นี่เห็นนะ มี157477 504 514แล้วก็547นะครับ เดี๋ยวพาทุกคนเดินเอ้ยนี่ไง City of Light อ้าว Bangkok City of Light ถ่ายไปแล้ว ว้า74แต่ว่าถ้าเบียดไปก็ได้นะเมื่อกี้นะ
อากาศมันไม่ร้อนไง
เออ เดี๋ยว ตรงนี้แบบสวยจังอะ เนี่ยอยากให้แบบทางเท้ากรุงเทพเป็นอย่างเงี้ยหมดเลยอะ
เพราะตรงนี้เขาไม่มีมอเตอร์ไซค์ขึ้นมา
ใช่ แล้วคือ แบบทางด้านซ้ายก็มีต้นไม้ทางด้านขวาก็มีต้นไม้แล้วก็ตรงกลางก็ดีแล้วก็ พื้นดี สวยอะเนี่ย Bangkok City of Light ฝาท่อก็สวย <laughs> ฝาท่อก็สวยหมดเลย Bangkok พอมันเป็นแบบ City of Light หมดเลย อุ้ยอันนี้เป็นโรงพยาบาลนะฮะจุฬาลงกรณ์ยังไม่หมดนะสภากาชาดไทย ก็ยังเดินอยู่ตรง โรงพยาบาลอยู่ มาเดินเล่น คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากคลิปนี้ก็คือถ่ายแบบการเดินของเรานะ2 กิโลเมตรนะครับ <laughs> จากตรงนี้ เดินยาวๆไป พาทุกคนเดินดูบรรยากาศนะ พาโปโป้มาเดิน <laughs> พาโปโป้มาเดิน ว้าย504ตอนนี้เรา อยู่กันที่ถนนราชดำรินะครับ นี่ราชดำริเห็นนะ มีฝาท่อ โอ้40เลยเหรอ
เนี่ยเขาขึ้นมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์40 บาท2 โล กิโลละ20 บาท โอ้รถไฟฟ้า แต่ว่ารถไฟฟ้าไปอ่ะมันไปได้ไงแต่ว่าไปมันต้องไปลงสยามแล้วก็เดินย้อนกลับมา ก็คือเดินย้อนกลับมาก็ เกือบกิโล <laughs> ฉะนั้นเดินไปดีกว่า เนี่ยจริงๆมาออกตรงนี้ได้ เนี่ยจริงๆเมื่อกี้เราเดินออกตรงนี้ก็ได้มันก็จะใกล้กว่าไง เนี่ย แต่ว่าเราไปออกข้างหน้า ไปเดินอันนี้คณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พากันเดินเล่นนะ เหมือนไม่มีอะไรทำมาเดินเล่นอุ้ยดูเนี่ยตัวร้อนแล้วเนี่ยไข้ขึ้นแน่เลย
ราชดำริประตูน้ำราชประสงค์
ราชประสงค์ ประตูน้ำแล้วก็วิทยุทางขวามือ แต่ว่าเราจะไป ราชประสงค์นะครับเราจะไปแยกราชประสงค์ ว้าว โอ้รถ ก็ไม่แน่นมาก โอ้ เนี่ยถ้าไปตรงนี้ก็เป็นถนนวิทยุ อันนี้คือ ถนนราชดำริตรงไปนะฮะ เนี่ยเข้า วิทยุด้านนี้ โอ้ เราไปเดิน <laughs> โปโป้บ่นแน่ <laughs> เดี๋ยวบ่นกลับไปบ่นปวดขาแน่ เดิน2 กิโล นี่คือเดินไปเดินแบบไปเดินในงาน กาชาดมาแล้วนะ2 รอบแล้วคือเดินเยอะด้วย แล้วก็เนี่ยมาเดินอันนี้อีก2 โลเดี๋ยวก็ไปเดินที่เซ็นทรัลอีกว้าว ถนนสวยงาม มา อุ้ยน้องม้า ที่
เพราะว่าอันนี้มันมาจากโปโลนี่ไง
มาที่
เขามาแข่ง
เขาเอาไปโชว์หรือเปล่าดูไป
ไม่อันนี้แข่งไม่ใช่หรอ
ไม่รู้ โอ้แต่แบบดีเนาะ ทางเท้าที่นี่แบบว่า สะอาดแล้วก็
เรียบร้อย
เดินสบายอ่ะ แล้วที่สังเกตคือไม่มีมอเตอร์ไซค์วิ่งเลย ไม่มีมอเตอร์ไซค์แล้วก็
ด้วยไม่เด้ง
ไม่มีเขาเรียกไม่มีคนขายของบนทางเท้า เดินชิลสบายๆแบบ เรื่อยๆเนี่ย แล้วก็เหมือนแบบ ไม่มีเขาเป็นร้านอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยสบาย มันดูน่าเดินมันดูแบบชิลเดินกลางวันก็น่าจะโอเคเพราะว่ามีต้นไม้ตลอดทาง โอ้รถไฟฟ้า
ไฟฟ้าคันของ
เดี๋ยวข้างหน้ามันก็เป็นราชดำริไง แล้วก็พอราชดำริปุ๊บเดินไปอีกนิดนึงก็แยกราชประสงค์ จะไปถ่ายนั่นไหม DR
ก็มืดอะ
เอาเขาก็ถ่ายตอนกลางคืนปะ เนี่ยตรงข้ามดีเจนเฮาส์ อ๋อป้ายรถเมล์ โอ้ทำไม ป้ายรถเมล์ ทำไมป้ายรถเมล์เยอะจังเลย
มีสี่ป้าย
เออมีสี่อันเลยอะดูดิ หนึ่งสองสามสี่ โอ้74ไปอีกหนึ่งคันA3 ผ่านตรงนี้ได้เหรอ มี14ด้วยนะ
ก็มีที่ชาร์จแบตด้วยปาราเมตรสิ
ใช่ป้ายรถเมล์มันมีที่ชาร์จแบตแล้วก็มี Wi-Fi แต่ Wi-Fi อาจจะช้านิดนึง <laughs> โอ้ สวยงามต้นไม้ นี่เห็นปะ เออชอบจังเลย ชอบทางเท้าตรงนี้จังเลยอ่ะ ทำดีชื่นชม ทำดีก็ชื่นชม <laughs> ทำไม่ดีก็ <laughs> หนึ่งแมตช์ <laughs> เนี่ยดีอ่ะสวยชอบ อยากให้ทางเท้าห้วยขวางเป็นอย่างเงี้ย <laughs> ถ้าของห้วยขวางเป็นอย่างเงี้ยจะดีมากเลยห้วยขวางนี่ซ่อมทุกวันนี่74นั่งรถกลับบ้านได้เลยเนี่ยห้วยขวางคลองเตยบ่อนไก่เซ็นทรัลเวิลด์ประตูน้ำสะพานควายห้วยขวาง เดินยาวๆรถก็ติดเนาะ เหนื่อยไหมขับรถอ่ะ นี่ นี่ เหนื่อยไหมขับรถอ่ะ รถติดน่ะ เดินไวกว่านะ <laughs> โอ้ยด้านหลังพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน โอ้นี่ไง นั่นก็คือ ขับมอเตอร์ไซค์ไม่ใส่หมวกกันน็อกเดี๋ยวก็โดนตำรวจจับนะ ราชดำริ นี่นะครับ เอ้าบันได เลื่อนปิดอย่างนั้น สถานีราชดำริโอ้ตอนนั้นสมัยเรียนสมัยเรียนมานี่แหละมาลงราชดำรินี่แหละแล้วก็ไปโรงแรมอะไรแถวเนี้ย มันมีโรงแรมอะไรสักอย่างหนึ่งแถวเนี้ยที่มา ตอนเรียน
เอราวัณ
อะไรโรงแรมอะไรไม่รู้แล้วก็มาแบบอบรมหมอนขนเป็ดน่ะ <laughs> หมอนที่มีขนเป็ดน่ะ อ๋อนี่ไงเขาเป็นแบบ สนามกอล์ฟป่ะ
มาคน อะไรนะสร้าง
นี่อันนี้คือ บีทีเอส ราชดำริอีกนิดเดียวก็จะถึงที่ แยกราชประสงค์แล้วทุกคน รถเมล์อะไรอ่ะ โอ้สาย504ขึ้นโทเวย์ เดินยาวๆไป โอ้ โอ้ โรงแรม อะไรต่างๆนานา เนี่ยถนนเขาดีใช่ ถนนเขาเป๊ะอยู่ ถนนเป๊ะเวอร์ เนี่ยทางเท้าเนี่ยดีตลอดทางเลยตั้งแต่แบบ เอาจริงๆมันก็ตั้งแต่สีลมอะ ตั้งแต่สีลมยาวมาเนี่ยคือทางเท้าดีตลอด ชอบตรงที่แบบว่ามัน ไม่ได้มีคนมาขายของด้านบนไม่มีมอเตอร์ไซค์มาวิ่งอะไรเงี้ยเนาะ ปกติแล้วอะแถวห้วยขวางอะที่เราอยู่เนี่ยโอ้โห วิ่ง ก็คืออันเนี้ยเลนข้างล่างคือเป็นรถยนต์นะเลนข้างบนคือจักรยานยนต์ <laughs> เลนข้างล่างรถยนต์เลนข้างบนมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยนะ คือคนเดินนี่ต้องหลบมอเตอร์ไซค์เอาเองอะ แต่ว่าที่นี่แบบชิลมากหรือว่ามันเป็นกลางคืน แต่ว่ารถก็ติดนะเนี่ยส่วนมากเขาก็ไม่ขึ้นหรอก คนที่ ทำตามกฎจราจรก็จะไม่ขึ้นเนาะ นี่ไง ใช่ไหม โรงแรมนี้ป่ะ อ๋ออันนี้โรงแรมปะเนี่ย ใช่สิ นี่ไงโรงแรมนี้มะ
ใช่อะ
เออ
หรือว่าอะไร
ไม่รู้ เหมือนโรงแรมนี้ตอนสมัยเรียนน่ะเพราะลงรถไฟฟ้าแล้วก็เดินมาหน่อยเดียว มาประชุมมาสัมมนามา
ว่าไฮแอทมันติด พระพรหม
เนี่ยเดินเดิน ไฮแอทอยู่ข้างหน้า โหแต่แบบเขาตกแต่งไฟสวยเนาะ ต้นคริสต์มาส
โรงแรมไงคอมเพล็กซ์
โหต้นแล้วต้นคริสต์มาสใหญ่มาก อันนี้คือเดินกันมาแบบ ใกล้จะถึงแล้วเนี่ย อีกนิดเดียว ว้าว ต้นคริสต์มาสสวยจัง
เนี่ยมีคนไปถ่ายรูป
เออ เนี่ยต้นคริสต์มาส ต้นคริสต์มาส <laughs> ต้นคริสต์มาส นี่ <laughs> เออเนี่ยมาอีกแล้วเนี่ย รถไฟฟ้า
วันที่3
ก็แต่ทำไมมันนานจังอะแค่3ขบวนเองเหรอ
เราไม่ได้นับ
มัน เหมือนมันนานแล้วนะที่เราเดินมามันไม่น่าจะแบบ3อะ นี่เรา โหเนี่ยทางเท้ากว้างเกินเนาะ <laughs> ดูดิทางเท้ากว้างแบบกว้างมากอะ
ที่ เดินวิ่ง
เออสะดวกสบายเนี่ยถ้าเป็นทางเท้ากว้างๆอย่างเงี้ยก็คือรณรงค์ให้คนแบบว่ามาปั่นจักรเน้นปั่นจักรยานก็ได้นะ เพราะว่ามันมีทางแบบเยอะแยะสามารถปั่นจักรยานได้
ก็เลยห้าม
อืม ไม่เพราะว่าอะไร
ไหนอ่ะ
ไม่เพราะว่าถ้าเขาทำถนนเข้ามามันก็จะไม่มีทางเท้าเลยนะ เพราะตรงนี้ที่มันกว้างเพราะว่าเหมือนเขา ตรงที่ตรงนี้เขายุบเข้าไปข้างใน นั่นเห็นเกสรแล้วนั่นน่ะ
แล้ว
เย้ถึงแล้ว คน2 กิโล2 <laughs> กิโล <laughs> เดินทำไม2 กิโลแบล โอ้อันนี้แบบอลังการมากเลย เหมือนเป็นแบบว่าโรมัน
สร้างมาหลายปี
เนี่ยนั่งรถไปรังสิตไหม โทเวรังสิตเลยนะ โหแบบ สวยเชียวอ่ะ เราคือ
เนี่ยที่มาตอนนั้นโรงพยาบาลตำรวจ
เราเขาอันนี้น่ะใส่ไฟเหมือนแบบ เปิดไฟส่องขึ้นไปมันยิ่งดูแบบว่าดูขลังเนาะ ไป เดินยาวๆไป
ในเมืองมัน
โอ้
จะไม่มีน้องหมาน้องแมวเนาะ
ถึง แต่ไม่เห็นเลยเนาะไม่เห็นแมวอะไรเลย ไม่มีเลยน้องสัตว์น้อยๆอันนั้นสายสุขุมวิท BTS สุขุมวิทตรงนี้คือสายสีลม
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว เดินกันยาวๆสวยเชียว
ถ้าไปดีออต้องไปทางขวา
ไปทางขวามันต้องไปชิดลม เลยชิดลมไปหน่อยหนึ่ง
โอ้ไกลอยู่นะ
ก็ติดชิดลมอ่ะ ก็คือเราก็เนี่ยขึ้นสกายวอล์กแล้วก็เดินไปได้ ว้าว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  ไปดูไฟ ที่อันนี้ดีกว่าเซ็นทรัลเวิลด์ ทุกคนอันนี้ก็ คลิปนี้ก็ <laughs> น่าจะประมาณนี้แหละทุกคนตอนนี้เสียงเปลี่ยนแล้ว รู้สึกว่าเสียง เริ่มขึ้นจมูกแล้วตอนนี้อู้รถไฟฟ้า เหมือนจะเป็นหวัดอีกแล้วอะ หายเป็นหวัดได้ 2-3 วัน เหมือนหวัดจะกลับมา พออากาศเย็นปุ๊บเหมือนหวัดจะกลับมาอีกแล้ว คาเฟ่ มีพระพรหม เอราวัณ อยู่ฝั่งทางด้านขวามือของเราคนเยอะเชียวเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปดู เซ็นทรัลเวิลด์ ถึงแล้วนะครับประมาณนี้นะครับบ๊ายบายเจอกันอู้ รถไฟฟ้า
แทนก็ตอบลูกค้าไปว่า